สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้เป็นคลิปแรกที่เริ่มทำ Pick a Card นะครับ อยากจะเป็นตัวแทนของคำพูดบางอย่างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวของทุกคนที่เลือกกองไพ่แต่ละใบที่แตกต่างกัน อยากจะให้เป็นแค่ตัวแทนได้บอกกล่าวไปนะครับ ยังไงอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาเลือกไพ่หรือเห็นคลิปนี้นะครับ ยังไงขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับใครที่เลือกไพ่ไว้แล้วนะครับ จะมีไพ่ใบที่หนึ่ง สอง สาม ไพ่กองตรงนี้จะมีความหมายที่ค่อนข้างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งใครที่ตัดสินใจได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถเลื่อนไทม์ไลน์ไปดูตามไพ่ที่ตัวเองเลือกได้นะครับ แต่ถ้าใครยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวผมจะ เปิดเพลงที่ทำให้คุณสงบจิตสงบใจลงและตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น ตามนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะครับ ก็พลังงานรอบตัวของคุณอยากบอกว่า อ่า ที่ที่คุณอยู่สังคมที่คุณมีหรืองานประจำหรืออะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตคุณ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้ ต้องพัฒนาตัวเองมากกว่านี้ ต้องเลิกอยู่ใน safe zone หรืออะไรอย่างนี้ <laughs> คุณแค่ต้องยอมรับนะครับ ตัดสินใจที่จะเชื่อในความศรัทธาของตัวเอง ตัดสินใจที่จะเชื่อเสียงที่เขานำทางคุณให้ออกมาในจุดที่คุณรู้สึกไม่ใช่ที่ของคุณ เป็นที่ที่คุณรู้สึกว่าถ้าได้ออกจากตรงนี้ได้ คุณจะได้เจอแผ่นดินที่มันดีกว่านี้ คุณจะ คุณจะสามารถ อ่า ทำทุกอย่างได้ด้วยตัวของคุณเอง ในความคิดของคุณเอง เป็นอิสระในความ ในทุกอย่างที่คุณเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ศรัทธาในตัวเองครับ คุณส่องสว่างได้ด้วยตัวเองมากๆเลยนะ เพียงแต่การเดินทางตรงเนี้ย มันอาจจะแค่อยู่ที่การตัดสินใจของคุณ ถ้าคุณเริ่มเดินทางตอนเนี้ย ใครที่กำลังเข้ามาหาคุณ หรือว่าแต่ละคนที่เขาพร้อมช่วยเหลือ ตรงนี้คุณก็จะสังเกตได้ง่ายๆเลย ทุกอย่างมีพลังงานศักดิ์สิทธิ์เขาช่วยคุณอยู่ ตรงนี้ขอแค่คุณกล้านะครับ กล้าฟังเสียงตัวเอง กล้าเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเริ่มใหม่ คำว่าเริ่มใหม่ไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องทิ้งเรื่องเก่าๆไปเสมอไปนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องเก่าที่เป็นบทเรียนให้เราเพื่อไปนับหนึ่งในสิ่งใหม่ๆที่มันเป็น ทางของคุณเองประมาณนี้อย่ากลัวเกินไปและก็ขอให้มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ครับ การที่เรามั่นใจในตัวเองได้มันคือการเพิ่มจักระให้ร่างกาย ถ้าพอมันเพิ่มจักระให้ร่างกายได้ คุณก็จะสามารถเนรมิตอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำ ตรงเนี้ยมันสังเกตคนที่เขามีชื่อเสียงหลายๆคน เขามีความมั่นใจในตัวเองกันครับ พอมีความมั่นใจในตัวเองตรงเนี้ยเขาก็เชื่อเขาศรัทธาว่าเขาสามารถทำได้ ตัวของคุณเองก็เช่นกัน ถ้ามีเป้าหมายอะไรไว้ ตอนนี้มันดูไม่มีทาง ตอนนี้มันดูเหมือนว่า <laughs> มันมันเป็นไปไม่ได้อะที่จะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณคิด แต่ถ้าเกิดคุณศรัทธาความลำบากที่กำลังเข้ามา มันก็แค่บททดสอบครับ อนาคตที่คุณตั้งใจไว้อะพอผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ได้อะ มันจะสำเร็จ แน่นอน ขอแค่กล้า กล้าเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะ ได้เป็นตัวของตัวเอง เป็น energy ดีๆ ให้ตัวเอง มีพลังดีๆ ให้ตัวเองก่อนนะครับ ตรงนี้ผม อ่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมนะครับ ยังไงไว้มีโอกาสหน้า จะลองทำ pick a card อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะสั้นไปนิดนึง เพราะว่าเพิ่งเริ่มทำนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะครับ กองนี้อาจจะมีไพ่เยอะกว่าชาวบ้านหน่อย เพราะว่าไพ่มันกระเด็นออกมาคงมีเรื่องอยากจะสื่อสารอยากจะบอกนะครับ ไพ่บอกว่าคุณน่ะ ตอนนี้คุณ ไม่สามารถหันไป สื่อสารหรือคุยกับใครได้เลย คุณอาจจะ อมทุกข์อยู่หรือเปล่าตอนนี้ เพราะว่าคุณรู้ว่าการที่คุณ พูดความในใจออกไปรอบข้างอาจจะไม่เข้าใจคุณ มันเป็นความกลัวเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย คุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณกลับมาพักผ่อนสุดท้ายที่พึ่งพาได้มันคือตัวคุณเองแค่นี้เอง มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ หลงทาง หาแสงตัวเองไม่เจอบางอย่าง บางทีคุณอาจจะฟัง ความคาดหวังของรอบข้างมากเกินไป จน ไม่ได้ฟังเสียงหัวใจตัวเองว่าต้องการไปไหนยังไงกันแน่ จริงๆอยากให้มองว่ามันคือสิ่งที่ บททดสอบมันคืออุปสรรคชีวิตของคุณอยู่แล้ว คุณแค่ต้องอยู่ในที่ที่มันถูกที่ที่ถูกต้องนี่คือเป็นสังคมนะครับ เป็นสังคมที่คุณสามารถ แชร์ความคิดได้ ช่วยกัน support ได้ เป็นที่ที่คุณสามารถ รู้สึกว่าคุณไม่ได้เดินทางคนเดียว ในหนทางนี้อยู่ ประมาณนี้นะครับ รับมาได้ได้ของมาคุณก็พร้อมให้ คนอื่นก็พร้อมให้คุณ คุณก็พร้อมให้เขา อยากให้ วางแผนชีวิตดีๆเลยในช่วงปีหน้านะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่ในที่ ที่มัน อ่า มันเคลียร์ energy ของคุณได้อะถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย คุณก็จะ เป็นเหมือนรูปภาพนี้ ประมาณนี้ดีกว่า อันนี้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ไม่อยากให้ต้อง เป็นคนเดียวที่มองโลก ไม่อยากให้เป็นคนเดียวที่ รับฟังคนอื่น แต่คนอื่นไม่ได้รับฟังคุณนะ ประมาณนี้นะ ไม่แน่ใจว่าถูกต้องแค่ไหนนะครับ เพียงแต่ว่า ปีหน้า มันจะดีขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มมีการวางแผนอะไรหลายๆอย่าง เริ่มที่จะ ฟัง ฟังตัวเองในความ ในคิดความคิดตัวเองนะ ในหัวของคุณห้ามอะไรบ้าง ศรัทธาในตัวเองบ้าง แล้วคุณจะฟังว่าตัวของคุณห้ามสิ่งไหน พอรู้สึกว่า มีการห้ามเกิดขึ้นในใจของคุณเนี่ย มันทำให้คุณอะ ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองคุยกับใครไม่ได้กว่าเดิมอีก เพราะว่าคุณได้อาจจะได้คำตอบของคุณในในหัวของคุณเองก็ได้นะ มันเป็นเหมือนเราทะเลาะกับตัวเองอะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณได้ ระบายหรือเคลียร์อะไรบ้าง มีการถ่ายทอดพลังงานลบๆออกไป รับพลังงานบวกเข้ามาแทน อันนี้คือแค่กับตัวเองนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆ ถ้าเกิดว่าคุณได้มีเวลาจะพักผ่อน เคลียร์ energy ตัวเองออกไปให้มัน เยอะที่สุด แล้ววันในหนึ่งวันนั้นน่ะ คุณจะ ไม่เป็นคนที่ หงุดหงิดง่ายหรือเปล่า มันจะเกี่ยวกับเรื่องของความดันเลือดด้วยตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราเก็บทุกอย่างไว้ ความดันก็ขึ้นไว เราก็รำคาญง่าย ประมาณนี้นะครับ แต่อยากให้มั่นใจว่าถ้าเกิดคุณเลือกที่จะ ฟังเสียงของตัวเอง มีการถ่ายถ่ายเทพลังงานดีๆออกไป ทั้งพลังงานลบก็หาที่ระบาย พลังงานดี เราก็ได้รับมาแล้วก็ส่งกลับบ้าง เป็นคำพูดหรือว่าสิ่งของอะไรก็ได้สำหรับคนใกล้ตัวนะครับ ถ้าถามว่าแล้วตัวคุณได้อะไร ตรงเนี้ย มัน อันดับแรกคุณอย่าหวังว่าคนอื่นจะมอบนู่นมอบนี่ให้คุณก่อน คุณต้องหวังแค่ว่าคุณสามารถเอาพลังงานไม่ดีและดีในตัวคุณ มีการหมุนเวียนได้ มีการถ่ายทอดออกมาได้ เอาออกมาให้ได้บ้าง เอาพลังงานร้ายออกมาได้บ้าง พลังงานดีเข้าไปบ้าง ตรงนี้นะครับ มันจะช่วยให้ชีวิตคุณในปีหน้า จะ ดีแน่นอน อาจจะได้อยู่ในพื้นที่ที่เป็น ที่ของคุณเลย ที่ที่คุณได้พักผ่อน ที่ที่คุณได้หายใจสะดวกทุกอย่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่าลืมวางแผนชีวิตดีๆนะครับ ตรงนี้อยากให้ระบายความเครียดความทุกข์ออกมาบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะครับ กองนี้แบบ ว้าว ว้าวเลย เพราะว่าไพ่อ่ะอ่าตอนแรกที่ผมเห็นไพ่นะ มันเหมือนว่าแค่ใบเดียวก่อน ถ้าใบเดียวอันนี้มันหมายถึงความรู้สึกแง่ลบนิดนึง อาจจะต้องเป็นเพราะว่าตอนเนี้ยคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า หรืออันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเห็นแค่ใบเดียวนะ ผมจะรู้สึกว่าคนที่เลือกกองไพ่กองเนี่ยจำเป็น ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงการใช้จ่าย หรือเปลี่ยนแปลงอะไรก็ช่างที่มัน มัน <laughs> มันควรจะต้องเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่คุณคนเดิมเลยก็ว่าได้ แต่พอเปิดไพ่ออกมามันดันเป็นว่าเหมือนคุณจะเริ่มเปลี่ยนหลายๆอย่างแล้วนะ เรื่องของความคิด เรื่องของ ยังไงอะ คุณพร้อมที่จะลุยทุกอย่างเลย คุณพร้อมที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณอยู่จุดไหนแล้วมันถูกต้อง คุณรู้ว่า ถ้าอยู่กับใครหรืออยู่ที่ไหนคุณจะทำอะไรได้บ้าง คุณสามารถที่จะส่องสว่างได้ให้คนอื่นเห็นด้วยตัวเองเลยนะครับ ซึ่งในอนาคตเพียงแค่คุณ ยอมรับพลังตัวเองหรืออุปสรรคทุกอย่างตรงนี้นะ คุณ คุณก็จะ มีแต่คนได้ยินคุณ มีแต่คนพร้อมจะเข้ามาหาคุณ เพราะว่าคุณอ่อนโยนมากๆ คุณมีจักระตรงนี้เปิดด้วยนะครับ เป็นเรื่องของ ยังไงอะ ความ อุดมสมบูรณ์ ความ รักหรือประมาณนี้เลยก็ก็ว่าได้ เพราะว่าการที่คุณรู้สึกว่าเริ่มเปิดใจขึ้น การที่คุณเริ่มมองโลกที่มันเป็นแง่บวกมากขึ้น ตรงเนี้ยมันทำให้ทุกรอยยิ้มหรือการพูดจาของคุณอะมันดัง มันดังก้องกว่าเดิม มันสว่างกว่าเดิมหลายๆอย่าง มัน มันทำให้ปีหน้าคุณจะต้องเป็นปีที่ ชีวิตดีขึ้นหลายๆด้านแน่นอนครับ อันนี้ไม่มีอะไรพูดมากเลย เพราะว่าคุณเหมือนว่าคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว หลายๆอย่างตรงนี้ทั้งอดีตที่ผ่านมาทุกอย่างที่คุณต้องฝ่าฟันด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นภาระเยอะหรือภาระน้อยแค่ไหน แต่ดูเหมือนว่าคุณอะ วิ่งด้วยตัวเองมาตลอดเลย ที่ไหนนะ <laughs> มัน มัน มันเป็นความสำเร็จของอย่างลุอันนี้ขึ้นนะครับ ความสำเร็จที่เกิดจากตัวของคุณเอง เพราะว่า อ่า เรียกว่าเป็นช่วงที่ ตรวจกรรมไปประมาณนึงดีกว่า ปีหน้ากรรมที่ถูกตรวจตรงเนี้ย คุณจะทำให้ มันจะทำให้ชีวิตคุณน่ะง่ายขึ้น หลายๆด้านเลย ขอแค่ มั่นใจในตัวเอง ยอมรับสถานการณ์ ยอมรับสิ่งที่ตัวเองพลาด ยอมรับสิ่งที่คนอื่นพลาด มันเป็นแค่อุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตนะครับ มันมาแล้วมันก็ผ่านไป เหมือนพายุมันหมุนเสร็จมันก็หายไป ถ้าเราไม่ไปวิ่งเข้าหาพายุเราก็ปลอดภัย ถ้าเราอยู่ใน safe zone ของเรานะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็จบไปกับกองที่สามนะครับ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ